สวัสดีครับผมมานิสสันซิลฟี่นะครับ มาด้วยการความร้อนขึ้นนะครับ น้ำหายนะครับนะอ่าตัวเช็คนะครับ ตัวพัดลมไฟฟ้าทำงานปกตินะครับนะ อ่าหม้อน้ำไม่ตันนะครับ แต่ ทำไมถึงหายหายเพราะอะไรนี่ครับนี่ นะครับ นี่ครับผมเป็นตามดเลยครับผมเห็นไหมครับ นี่ผุหมดเลยครับนะครับสาเหตุมาจากอะไรครับผม น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าเป็นเหตุสังเกตได้นะครับนะอ่านี่ครับ พอเป็นตามดนะครับท่อน้ำเอาไม่อยู่นะครับ น้ำรั่วออกนะครับตอนนี้ก็น้ำไม่พอระบายความร้อนนะครับ ก็เลยทำให้ความร้อนขึ้นนะครับมีอาการความร้อนขึ้นนะครับ แล้วก็น้ำน้ำน้ำหายนะครับนะก็ผุผุทั้งหมดนะครับพูดง่ายๆผุ ผุหมดเลยนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับผมนะก็อันนี้ ได้มือสองมานะครับ ใหม่ๆกริบๆนะครับเตรียมทำการ เปลี่ยนนะครับนะแล้วก็ไล่น้ำเมื่อน้ำนะครับ ส่วนนี้ครับชุดท่อน้ำแก๊สนะครับ ท่อน้ำแก๊สนะครับนะยังไงอันนี้เดี๋ยวแจ้งลูกค้าให้ลูกค้าไป เข้าอู่แก๊สแล้วกันนะครับนะอ่าอันนี้ก็เห็นเป็นคราบเยอะเหมือนกันนะครับนะก็ไม่น่าไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะครับยังไงก็อ่าอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำ ไม่สมควรที่จะเติมน้ำเปล่านะครับในระบบนะครับก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่าในระบบนะครับชิ้นส่วน มีเหล็กนะครับ มีเหล็กในนี้น้ำเปล่ามันไม่มีค่า จุดเดือดนะครับมันไม่มีการคุมจุดเดือดครับผมยิ่งร้อนก็ยิ่งเดือดนะครับยิ่งเดือดก็ยิ่งก่อนยิ่งกัดนะครับนะยังไงการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำแนะนำให้เป็นคูลแลนต์หรือน้ำยาหม้อน้ำโดยตรงนะครับแต่แนะนำนะครับแนะนำให้เป็นแบบสี่ลิตรนะครับไม่แนะนำให้เป็นแบบผสมน้ำนะครับสี่ลิตรจบกว่าครับนะครับสี่ลิตรจบกว่าไม่แนะนำให้เป็นแบบผสมน้ำหรือน้ำเปล่านะครับมันจะทำให้รถท่านชิบหายได้นะครับนะยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับแค่นี้แหละไปแล้วอย่าหาทำ